เห็นหยังมันลูกมันเมื่อยมันมาเมื่อย
คือ คันฝันนั่นถืกทุกงวด
อืม
ถืกทุกงวดบ่มีหลายโตจากสองโต
อ๋อ
เออบ่หลายหลุมดอก
สองตัวนี่หมายถึงว่า หลักหน่วยกับหลักร้อยรวมกันเป็นหางเดียวสิบ่
เออเป็นหางเดียว
อ๋อ ถ้าฝันนี่คือถูกเลยบ่พ่อ
ไม่ถือเลย
บ่แม่นสิซื้อยาวเหยียดคือเขาได
เพราะบ่คนบ่มักแท่งเลยแท่งเลย
อืม บ่ต้องกลับพร้อม
บ่
อืม
มันตำเลยยังว่าคันคันฟันน่ะอยากมันเข้าให้เลย
ครับ อืม
แต่ว่าโดยมากพ่อบ่ฝัน
ฟันง่ายๆดอกคันฟันกับแม่นหลกทั้งหลัง
สิบงวดก็บ่ฝันเลย เออคันเล่นเลขเป็น บ่ เมื่อพ่อรวยได้ รวยได้
คันฟันถ้าฟันกับแม่นโหลด
อ่า
แต่โดนเราฝัน
สองสามเดือนก็บ่ฝัน
อ๋อ
บ่ฝันเลยอีหยังฝันเล่นฝันหัวบ่ฝันกันฝันก็คือฝันตัวนี้ไง
อืม
คันฟันกับแม่นของเพิ่นเลยแหละ
พอเกิดมาบ่เคยฝัน
อืม
แสดงว่าในฝันนี่คือพอพอจำได้เลยแม่นบ่
ฝันเราไปโตเลยนะ
จำได้เลย
ฝันเป็นโต
อ๋อ
ฝันเราก็บอกเขาเลยว่าเราฝันจะสั่นจะสีเสือได้เลยแล้วก็
อืม
ฝันนั่นพ่อฝันกับปั๊บเลยเนี่ย
อ๋อโอ้แสดงว่าฝันแม่คือคือคือแม่เลย
โอ้
บ่บ่ค่อยฝันแต่ว่าการฝันนั่นโตไปเลย
ฝันนี่คือคิวเลยแม่นบ่พ่อ
แม่นเลย
แสดงว่าเวลาฝันนี่คือจะเห็นเป็นตัวเลขเลยบ่ครับ
เออ
เขาบอกเขาบอกเมื่อเลยเป็นบ่ครับ
บางทีเขาก็บอกบอกตัวเดียว
อืม
อืม
อันบอกลูกให้เอาใส่กัน แม่ฝันตัวหนึ่งพ่อฝันตัวหนึ่ง
เรียก เรียก เรียกหก เรียกหกก็เลขสาม
นั่น
ตอนมันออกหกสามนี่
แล้วก็บอกลูกว่าให้เอาใส่กันเด้อจับใส่กันแล้ววะ มันเก่าอีหลี
ก็เลขปีกล้วยแม่แม่นบ่เลขหกกับเลขสาม
เออนั่นแหละนั่นแหละเออที่ซื้อหกสาม
ค่ะ
แม่นนะ
เพิ่นอ่าเพิ่นสิบอก บอกเลยว่า บอกเลขสามตัวเดียวจำได้ แต่ว่ากันเพิ่นมาแบบนี้
ครับ
มันแม่นเลขนะ จำได้หายไปหาใส่เอาเอง
อืม
เด็กตัวเดียวใส่หยังใส่กับบาท
เพิ่นมาไปหาใส่เอาเอง มันตื้นขึ้นมากับ แม่กับฝัน
อืม
แม่กับฝันคือกันอ้าวพอดี จับใส่กันเลย
โอ้วัน
หาได้แต่ตัวหนึงน้ำมันยากเลย
ใส่กัน
อ๋อโอ้ยบัดบัดดวงสีมาเนาะ
อืม
บัดสิตีเลขได้ง่ายกับมาเลยเนาะตัวเดียวเลย
อืม
อันเล็กตัวเดียวใส่ไปใส่กันหยังเอาใส่กันแล้วอ่ะ
แต่ว่าเราบ่ค่อยอันนี้เราเย็น
บ่บ่ได้ไปหาเราโดนแล้วมันขึ้นหอดมันไงเขาพามา
อืม
มาหา
อยู่กับพ้องไม่ได้ดับพระ
แม่นอยู่นะครับเนาะคือถ้าฝันไหนถ้าเฮามั่นใจเนาะ
เออ
ตัวเดียวเลยเฮามั่นใจอะเฮาจับใส่เอา
อืมจับใส่เอา
อืมเขาเลย
เห็นหยังมันลูกมันเมื่อยมันมาเมื่อย
คือ คันฝันนั่นถือทุกงวด
อืม
โอ
ถือทุกงวดบ่มีหลายโตจากสองโต
อ๋อ
เออบ่หลายหลุมดอก
สองตัวนี่หมายถึงว่า หลักหน่วยกับหลักร้อยรวมกันเป็นหางเดียวสิบ่
เออเป็นหางเดียว
อ๋อ ถ้าฝันนี่คือถูกเลยบ่พ่อ
ไม่ถือเลย
บ่แม่นสิซื้อยาวเหยียดคือเขาได
เพราะบ่คนบ่มักแท่งเลยแท่งเลย
อืม บ่ต้องกลับพร้อม
บ่
อืม
มันตำเลยยังว่าคันคันฟันน่ะอยากมันเข้าให้เลย
ครับ
แต่ว่าโดยมากพ่อบ่ฝัน
ฝันง่ายๆดอกคันฟันกับแม่นหลกทั้งหลัง
สิบงวดก็บ่ฝันเลย
แต่ว่าถ้าฝันเทื่อหนึงนี่คือพ่อซื้อเลยแม่นบ่คะ
มันแล้วก็บอกให้ซื้อสิบอกให้แม่ที่ไปซื้อ
พอบ่ซื้อนี่
อ๋อพ่อฝันแม่ซื้อ
เออ
อืมเราบอกให้ซื้อเอาแม่เท้านั้นพอฝันจากสันนะวะ
เออ
แต่ถ้าได้ฟันนี่คือพอบอกเลยว่า
เออ
เป๊ะ
เตรียมรับเลยเออ
พอบ่เคยแทงหวย
ซื้อ ซื้อเอาได้เท้าก็ฝันจากสันจังซี่เลยวะกลับไปซื้อมันก็ได้
โอ้ยถาได้นี่ ต้องถาเนาะ บ่แต่แต่ว่าผมแปลกใจตรงที่ว่า
โอ้ยคนยังมาถามมันที่มันที่เท่าไหร่มันยังหลายมืออยู่
น่า
ครับวันที่ยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบสี่
แต่ว่าผมผมแปลกใจ
มันบ่แน่เลยมันแท้กับมันแรงมันก็ได้
อ๋อ
เหลือแต่วันสิโพด
ครับ บ่แน่ได้เนาะ
กันนี่ล่ะเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ให้เพิ่น
อืม
อยู่ไกลเพิ่น
อืมใส่เพิ่นกับเพิ่นแน่บ่
ครับ พอเราบอกเลขตัวเดียวเนาะออกหกสาม
อืม
แม่ก็บอกเก้าสาม
อืม
มันก็ตัวเดียวกันอีก
อืม
แปลกได้นี่งวดนี้แปลกได้นี่
คันเล่นเลขเป็น บอก ว่าพ่อรวยได้ รวยได้
อยู่อยู่
อ๋อแสดงว่าถ้าคือถ้าเรามั่นใจ แต่ถ้าเรามักเลขแน่นึงคือ
อ่า แต่คือ
ถ้ามีเงินแล้วเนาะ
คือผู้เขาเล่นนี่เขารวยเลย
เขารวยสิ
ครับ
ที่ราคาเขาซื้อโอ้ยเบิดไปละสองสามหมื่น
อืม เขากล้าแท่งกล้าพูด
อืม
ราคาที่เจ้าที่รถผ่านมาออกกันเนาะ
นี่นะผมมักแต่เลขพอล่ะ
อืม
คือแต่เรามั่นใจคือตัวเดียวคือตัวเดียวมาเลยเนาะ
เออตัวเดียวตัวเดียวอยู่แต่ว่าบ่หลายคือเจ้าดอกเจ้าไผว่ายังมาเก่าไผว่ายังเก่าโอ้
อืม ครับ นี่ต้องทาฝันพ่อ
ตัวเดียวเลยอย่าอย่าสอบอก
ครับ
อืม
ตัวเดียว
อืม
แมน
แม่เพิ่นสอบสอสอน
<laughs>
เตะ
อ้าวแต่นั่นเพิ่นฝันว่าจังไดฝันว่ามีคนมาหมักบ่
เออ
เขาใหญ่มาหรือว่าฝันว่าหยังไม่เฒ่านั่นน่ะเขาสอน
อืม
ใช่ป่ะ เขาฝันว่าเขาเอาเออฝันว่าผู้สาวมาหมักเพิ่น
เอ่อ
ฝันพ่อบ่คะ
เออเพิ่นฝันไปหาฟังมานี่แม่ก็ว่า เขามาหมักเพิ่นห่วยสิมานอนนครจังไดแล้ววะเขาสิมานอนน้ำเล่าว
อืม
อืม
คนมีเมียแล้วแล้ววะสิมาอยู่นครจังไดแล้ววะเออฝันได้นี่แล้วบอกให้ฟัง มันได้นอนน้ำเจ้าอยู่นะบ่แล้วก็ถีบมันนี่นะ <laughs> ฝันนะเออห่วยคนมีเมียแล้วแล้ววะยังได้สิดื้อนอนน้ำคนแล้ววะ
<laughs> เออ เออ
แล้วก็บอกให้ฟังคือกัน
บอกให้ฟังแม่ตีเลขเป็นตัวใด
บัดนี้บายจังซั่นนะนี่นะมันก็เป็นแม่ยิ่งเนาะ
ครับ
มันก็เป็นสี่
อ๋อสี่
เออบัดพ่อนั่นขอยตีเป็นหก
หก
ก็หกสี่
นั่น
ข่อยก็ไปสั่นแหละไปเลขนั่น
นั่น
น่ะมันดอกหกสี่
นั่น แปลกเนาะ
อืม
วนเวียนกับตัวนี้อะไรเด้
มันคือจังวนเวียนกันเลขตัวนี้
อีนั่นผู้หนึ่งมันก็หนึ่งมันบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้แม่ยิ่งมันก็เป็นสี่
อืม
ผู้ใหญ่ก็เป็นหกข่อยว่า
อืม
ข่อยก็ไปสั่นแหละมันก็ถึงได้ล่ะไปซื้อ
นั่น
ก็หนึ่งสี่หก
เออหนึ่งสี่
นั่น มันสิมาตัวเดียวบ่นี่
ก็ซื้อเอาเลย
อืม
อืมมันจะออกแปดหนึ่ง
มันเห็นบ่มันสิวนเวียนอยู่แต่เลขเก่าๆเห็นบ่นี่อยู่ในนี่อะไรเด้
ฮะ
นะ
มันจะออกแปดหนึ่งบ่
บ่
นะ
มันจะออกแปดหนึ่งบ่
บ่พ่อจะค่อยถาม
เออพอแล้วว่าเมื่อกี้อยู่ซื้อแล้วว่ามันสิออกแปดหนึ่งบ่แล้ว
มาหันมันมีแปดเด้เนาะเด็กล่างเขา ก็หา
ห้าแปดครับ
ห้าแปด
หาที่ละ หาแปด
ห้าแปด
หาแปดในเงินในค่ะ
อืม
เคยฟัน
เอาไว้รุ่นๆหกสามอืมแต่เมื่อกี้ยังซื้อแล้วบอกว่าสิออกแปดหนึ่งบ่แล้วอ่ะ
มาได้กันมาล่ะ ฝันก่อนหมื่นกว่าทั้งทั้งสองโตทั้งสามโต
ค่ะ
แล้ว
อันนี้พ่อพ่อหยังคะแม่
พ่อใหญ่ไส้ ซื้อแล้ว
ชัย
ฝันฝันพอไส้
อือพ่อใหญ่ไส้ แค่นั้นเด้ซื้อซื้อไว้แล้ว <coughs> ซื้อไว้แล้ว มื้อแรกนี่เนาะ ตื่นเช้ามาก็ไปซื้ออีกเนาะเขา แค่นั้นที่ได้หลาย ซื้อไปแล้วสี่สิบกว่าบาท <coughs> ตื่นเช้ามาไปไปซื้ออีกก็น่ะมันดึงไปเองได้
หกสามตัวเดียว
ก็เลยไปซื้อเอา
เดี๋ยวพอเราบอกว่า
เพิ่นละเขาซื้อ
ซื้อขึ้นลงครับ
อืมซื้อขึ้นซื้อลง
ว่าบ่เคยฝันฝันเด่นก็บ่เป็นฝันหยังก็บ่เป็น
ซื้อขึ้นซื้อลง
หมู่ไปฝันเลย
ถ้าขึ้นลงมันก็มีสองหาง
อืม
มันก็มี หกสอง กับหกสี่ เนี่ยมันตรงกันอีกว่ามัน
คือกันเบิดเอาลูกวะ เด็กขึ้นมาทางไหนเนาะวันนี้เนาะเขาใครแน่
เลขอยู่ในมือแม่ที่ให้ล่ะ
งวดงวดวันที่สองครับ
เดี๋ยวจะวันที่สอง
นะครับแค่นี้ก็ หกสามตัวเดียวครับเพราะว่าซื้อขึ้นซื้อลงกับหกสองกับหกสี่ แต่บางคนมันก็ต้องไปกลับนั่นเลย
แม่นเขากลับเองค่ะ
เก้าเก้าสามเป็นเก้าสาม
อืม
หกสองหกสี่ก็อาจจะเป็นเก้าสองเก้าสี่สินะครับ
<coughs> นั่นแหละคนเขาหูซื้อเขากลับเอา
ครับผม แค่นี้ครับหางเดียวฝันพ่อไทร
คนเขาซื้อ
มันมานครับ
ซื้อเป็น